ไปดูหนึ่งเรื่องดีๆกันบ้าง อันนี้ไอเดียเจ๋งครับ ร้านธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะเนื่องจากว่าเอารถไฟ มาเสิร์ฟอาหารครับ ปูนๆเลยครับเนี่ยฮะแบบนี้เลยนะครับ รถไฟเสิร์ฟอาหารอยู่ในร้านแห่งนี้ครับ ไอเดียเจ๋งครับ หัวรถจักรแบบนี้วิ่งบนรางอัตโนมัติในร้านทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารครับ เมนูที่ทำเสร็จแล้วก็วางไว้บนถาดรถไฟเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟถึงโต๊ะ เขาเรียกว่าบริการถึงที่แต่ถ้าจะยกออกจากหัวรถจักรก็ช่วยกันยกหน่อย
ครับ นี่รฟท.ด้วยนะ
นี่รถไฟไทยด้วยนะครับ เจ้าของร้านคือคุณบรรเจิดครับ ร้านชื่อครัวมาลีอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเขาบอกว่าตนและภรรยาเนี่ยเปิดร้านอาหารนี้มาประมาณสัก10 เดือนแล้ว ตัวเองเรียนจบช่างไฟฟ้ามาครับเรียนจบไฟฟ้ามาก็เลยคิดค้นทำหัวรถไฟระบบ
ครับ
control นะครับ โดยการใช้เครื่องควบคุมขนาดเล็กนี่แหละเอามาแก้ปัญหาเด็กเสิร์ฟที่มีน้อยนะตอนนี้ ประหยัดแรงงานได้ช่วยเว้นระยะห่างกับลูกค้าได้เห็นไหมฮะไม่ต้องเดินไปเสิร์ฟเลย วางปุ๊บถึงโต๊ะลูกค้าลูกค้าเอาลงเองเลยนะครับ
ครับ
เวลากลางวันเนี่ยลูกค้าค่อนข้างเยอะทีนี้ว่าเด็กเสิร์ฟมันก็เสิร์ฟไม่ค่อยทันนะครับเราก็เลยมีแนวความคิดว่าจะหาอุปกรณ์อะไรมาช่วยเด็กเสิร์ฟในการเสิร์ฟนะครับและอย่างก็คือประกอบกับผมนี่มีความรู้ทางด้านระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ ก็เลยคิดทำเป็นรูปแบบรถไฟ เพื่อนำมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าครับ
รถไฟวิ่งวนร้านหรือเปล่าเปล่าครับ วิ่งตรงวิ่งกลับมีไปและกลับอย่างเดียว
ค่ะ
มีโต๊ะอยู่สองข้างไง
ไม่มีวนไหน ไม่มี
เออ
มีโต๊ะอยู่ซ้ายขวาพอดี
ใช่เนี่ยก็วางรางตรงกลางพอดีนะครับ แบบนี้นะฮะก็ถือว่าเอาว่าใครที่โต๊ะไหนรถไฟไปหยุดจอดไว้
ค่ะ
เมนูอาหารเป็นของคุณแหละแต่ต้องเลือกนะว่าโต๊ะซ้ายหรือโต๊ะขวา
อย่าแย่งกันนะ
เล็งๆกันหน่อยนะเมนูนี้ก็ อร่อยอร่อยที่ร้านมีเยอะนะครับ ผมเข้าไปดูใน Google แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกจริงๆครัวมาลี search ได้เลยนะครับเนี่ยฮะเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าเลยเขาบอก 7:30 ถึง 4:30 ก็หมดแล้วนะครับอ้าวใครสนใจก็ไปแวะเยี่ยมแล้วก็ชมแล้วก็ชิมอาหารได้ด้วยนะครับ
ครับ ครัวมาลี
ค่ะ
ที่พิษณุโลกนะฮะ ไปลองหน่อยรถไฟไทย
เขาบอกว่าเมนูเด็ดคือไข่ข้นปู
อ๋อ
โอ้โห
ลองไปกินดูนะฮะ
เชิญชวนกันนะฮะ
ค่ะ